เจอกับแพรวคือเขาเป็น artist แบบวิดีโอ ชอบอ่ะ ชอบห้องอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นวิดีโอ performance artist ฉันอยากเป็นแบบคนนี้เลย ฉันจะเป็นคนนี้
อ่ะ
คือแพรแบบแพรไม่ไปโรงเรียน2 อาทิตย์เลยนะ เพราะเขาแบบว่าแพรแรงมากอะแล้วก็ไปกระโดดลงน้ำ
Oh my god
แพรขายงานไม่ได้เลยจนแบบ4 ปีอะ
Kawita คือเนี่ยเป็น speak out สำหรับผู้หญิงโหนี่คือ
ผู้หญิง
skill คนบอกว่าวาดรูปไม่เป็นเหรอคะ
ไม่เป็นตัดต่องาน
ตัดเองเลยเหรอ
ตัดเอง
ทำเว็บเองด้วย
ใช่
ANO Art Alert วันนี้นะคะเนตื่นเต้นมากเพราะว่าเนจะพาทุกคนนะคะ มาเจอกับแพรวคือเขาเป็น artist แบบวิดีโอ เป็นหนึ่งในไอดอลที่เนแบบชอบมาก แล้วก็เพิ่งรู้มาว่าจริง ๆ แล้วแบบเขาเป็นเพื่อนกับโนตแล้วก็ยังจบมหาลัยเดียวกับฉัน RMIT เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับเขากัน อยากให้ทุกคนเห็นก่อนว่าวิดีโอ art ที่เนพูดถึงมันเป็นแบบไหนนะคะ นี่เลยค่ะ งานของแพรว โอเคแล้วก็ตามคอนเซปต์เรานะคะ วันนี้เราจะเมาส์มอยแบบเพื่อนสาวไปบุกห้องนอนว่าแบบงานเขาเท่ขนาดนั้นจริง ๆ เขาเป็นคน feel ไหน ห้องนอนเป็นยังไงแล้วเวลาทำงานเบื้องหลังทำยังไงอะไรทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ ไปเจอแพรวกัน เอ้ยนี่รายการเปิดบ้านหรือเปล่า
รายการเปิดบ้าน
สวัสดีค่ะ
บ้านกำลังแบบว่าลงมา
ไม่รกเลย ไม่มีสัตว์เลี้ยงหรอ
มีไฟ
ไหนพาไปดูหน่อย
เดี๋ยวค่ะ อยู่ข้างบนไปข้างบน
ได้ค่ะ เฮ้ย
ไปออกมา
นี่คือสัตว์เลี้ยงเหรอ
อันนี้ก็คือจริงๆอ่ะมันเริ่มมาจากสองตัวก็คือลองผสมสองตัวนี้ดูใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือได้พวกนี้
นี่ชื่อว่าหนอ
ก็เลยใช่
เฮ้ย โรมิโอ
โพไซดอน
โพไซดอน เธอเซ็กซี่เหรอ ไม่มีชื่อแบบอีดำ อีด่าง อีแดง ไม่มีนะคะ ถ้าเปิดบ้านเนี้ย
แล้วเจ้าของชื่ออะไรแพลวแม่ชื่อแพมน้องเพชรแล้ว
ปลาเป็นแบบ
ปลาฟีบี้
ปลาเป็นอินเตอร์
ไดโอนิซุ
นี่คือ activity hobby เหรอ ชอบอะไปดูอีกไปดูต่อไปเจอเพชรตัวจริง
ออฟฟิศ ออฟฟิศ เพชรตัวจริง ฮัลโหลพี่แพลวมีคนมา
สวัสดีชื่ออะไรนะคะ
แบว
บิ๊บเบล
นางก็เป็นผู้ชาย
บิ๊บหล่อมาก
ไม่กลัวเลยทำไมไม่รู้
ปกติกลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวแต่ว่ามันไม่ได้ชอบคน
บิ๊บ
แปลกมาก
บิ๊บค่ะ เราชอบมากเลยความที่แพลวเป็นห้องเด็ก มันคือห้องที่เราอยู่ตั้งแต่เด็กปะ
ใช่
ใช
แล้วห้อง่เธอดูเป็นห้องเด็กปะ
ไม่ มันคือห้องเด็กเว้ย มันมีความสุขอะอย่างเงี้ย
ใช่
และอันนี้คือที่ตรงไหนในห้องนี้อยู่มากที่สุดคะ
อยู่บนเตียง
ชอบอะชอบห้องอะเธอดูโซนนั้นดิ
เป็นห้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเราไม่มีความคูลใดๆ
ครู ตอนที่เนเจองานของแพรวอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องแรงงานปะไอที่แบบ
ใช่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 
ที่เอาตัวเองไป
ไปเป็นอุปกรณ์ต่างๆ
ใช่
คือแพรวทำเกี่ยวกับแรงงานแต่ว่ามันก็จะเริ่มต้นจากแรงงานเล็กๆในบ้านก่อน
คือเขาเรียกว่าเป็น artist อะไรแบบมันมีชื่อปะ
เขาเรียกว่าเป็นวิดีโอ performance artist
ก็คือเรียนที่ RMIT
ใช่ เรียนที่ RMIT ใช่ตอนเรียน RMIT อ่ะก็คือเรียน painting ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาสายวิดีโอขนาดนั้น นะตอนแรก
อืม
แต่ว่าวาดรูปไม่สวยมั้งทุกวันเนี้ยสเก็ตมันจะมีความเป็นแบบก้างปลาและทุกครั้งที่พยายามจะสเก็ตอะไรดีๆอะมันจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าวาดก้างปลาเมื่อไหร่อะแสดงว่างานนั้นจะดี
ตอนนั้นน่ะเราคิดว่าจะเรียนอะไรตอนนั้น
คือเราอะไม่ชอบวาดรูปแต่ว่าชอบ paint ชอบทำอะไรเลอะๆเทอะๆอะก็
เรารู้ว่าชอบแบบ abstract ตั้งแต่แบบมปลายเลยเหรอคะ
ตอนมปลายอ่ะอยู่โรงเรียนที่นู่นใช่ปะมันชื่อ Westbourne Grammar ซึ่งโรงเรียนนั้นก็จะแบบ
อืม
artist
เออ
แล้วมันก็จะแบบมีวิชา studio art คิดว่าน่าจะมาสาย art แล้ว
เออแล้วก็เลยมี port
ก็เลยมี port จากที่ high school ประมาณนึงก็ส่ง port แล้วก็ไปเรียน foundation
อืม
คือเราเรียน textile ถึงปี3หรือวะ
เฮ้ย
แล้วอยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ <laughs> เหมือนมันก็จะมีโจทย์ใช่ป่ะต้องทำตามเทรนด์แบบนั้นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่า
อืม อืม
ฉันอยากทำอะไรที่มันของฉันเองอะไรอย่างนี้
<laughs> มันยากเหมือนกันนะที่เราจะต้องเรียนแล้วอยู่ดี3 ปีนั้นนะคือ almost เหมือนเขา waste เงินตอนนั้นเราคิดนานมากไหมก่อนที่จะตัดสินใจแบบเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนว่ะนึกออกปะ
จริงๆคุยปรึกษากับแม่ แล้วก็แบบ brainstorm กันว่า
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่เลือกอันนี้แล้ว แล้วเราจะสมมติจะไป fine art แบบเราจะเป็นยังไง เราจะสร้าง career path ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ดีมากอันนี้คือนั่งทำ
ทำกับแม
map กับ่แม่ตอนนั้นวิดีโอที่เขียน list ลงมาเราเขียนว่า performance video หรือแค่วิดีโอเฉยๆค่ะ
ตอนแรกอะคือชอบวิดีโอ คือไปอะดูงานของคนหนึ่งชื่อบิลวิโอลาเราอะไปในโบสถ์แล้วเราก็เจอเหมือนแบบเป็นงาน
อืม
เหมือนมันแทบจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นจออยู่ตรงนั้น แต่รู้สึกว่ามันมีคนที่แบบว่าค่อยๆลอยขึ้นไปแบบว่าบนหลังคาโบสถ์อะ
อืม อืม
เออ แล้วก็แบบเหมือนมีน้ำอุ้มเข้าไปเหมือนแบบเขาตายแล้วแล้วเขาก็ลอยขึ้นไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโห
โอ้ impact เนาะ
ฉันอยากเป็นแบบคนนี้เลย ฉันจะเป็นคนนี้
อ่ะดีอ่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าลอก
อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเว้ยเคยได้ยิน
<laughs> footstep เหรอ
manifest บ่อยแล้ว แล้วก็จริงๆ แล้วเขาบอกว่าให้รู้เลยว่าเราอยากเป็นอะไร แล้วมันไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่จะรู้
อ๋อ
แล้วพอรู้เสร็จอะเราจะรู้สมมตินะอยากเป็นนายก
อืม
<laughs> มันจะ
<laughs>
list down ลงมาเลยว่า way ที่จะเป็นมันคือทำอะไรอะแล้วทีนี้งานแรกเลยคืองานไหน
คืออะไร อ่ะ จริงๆงานแรกอะมันเกิดมาจากตอนที่แบบยังไม่ได้จบนะ เพราะว่าตอนเรียนตอนนั้นเรียน painting ก็จริง แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าแบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบมี skill แบบหรูหราขนาดนั้นต้องหาอะไรที่มันแบบว่าพิเศษของตัวเอง
อ่าอ่า
แล้วเราก็เลยลองแบบเอากล้องแบบสมัยก่อนมันจะ Handycam ใช่ไหมก็ลองมาถ่ายถ่ายดูนี่ว่าเป็นแบบวิดีโอ
อ่า อ่า
painting อะไรอย่างนี้ ให้ครูก็คืองงเล่นๆว่านี่มันคืออะไรก็คือเนี่ยเป็น painting แต่ทำจาก media ของความเป็นวิดีโอ ก็คือให้ตรวจในความเป็น painting ของงานวิดีโอของมันเลย คือตอนแรกอะมันยังทำไม่ได้ใช่ปะแล้วครูก็บอกว่าเฮ้ยแพลต้องแบบว่าออกจากตัวเองให้ได้นะ ต้องแบบเหมือนลืมตัวเองลืมคนเก่าของตัวเองไม่งั้น you ก็จะแบบไม่แตกต่างคือแพลแบบแพลไม่ไปโรงเรียน2อาทิตย์เลยนะเพราะเขาแบบว่าแพลแรงมากอะเราก็ไม่ไปโรงเรียน2อาทิตย์เพราะเราก็รู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองยังไงเราต้องเปลี่ยนตัวเองทั้งหมดเลยแล้วเราจะเปลี่ยนยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่วันนึงเราก็ไปเดินที่ทะเลแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราถ่ายตัวเองทำในสิ่งที่เราไม่กล้าทำดีก็แบบว่าตั้งกล้องเอาไว้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันคือ
อืม อืม อ่า
winter
อ่า
แล้วเราก็คือ
กระโดดลงน้ำเหรอ
เออเราก็ไปกระโดดลงน้ำ
Oh my god
<laughs> แต่จำได้ว่ามีคนอะมาช่วย <laughs> เพราะว่าแบบมันเหมือนกับแบบ
มันเหมือนคนจะฆ่าตัวตตายเหรอ
มันเหมือน <laughs> เขาจะฆ่าตัวตาย ใช่ feel นั้น
Oh my god
แล้วแบบเฮ้ย you ทำอะไรอะ you แบบว่าอย่าทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอ้ฉันตั้งกล้องถ่ายเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วฝรั่งก็บอกว่า you ทำอะไร for the sake of art หรออย่าเลยนะอย่างนี้อะไรอย่างงี้ หลังจากนั้นก็บอกว่า you ช่วยอย่างนี้ได้ไหมบอกว่าช่วยฝังกลบฉันก็คือแบบว่ามันจะมีตรงทรายที่แบบเป็น feel แบบใกล้ๆนะ
แล้วก็เลยบอกให้คนนั้นอะคนเดิมที่ช่วยชีวิตเรา
เออเออเอองั้นฝังกลบฉันละกัน เสร็จแล้วปุ๊บก็รู้สึกว่า เฮ้ย ที่ทะเลมันก็ work นะฉันทำอะไรหลายอย่างได้ ก็เลยแบบว่า อ่ะเริ่มทำอะไรมา
ทำอะไร
เริ่มแบบว่าเอากล่องส่งของกล่องชิปปิ้งเอ๊ะหรือว่าเราจะแบบว่าเป็นแบบ
อยู่ในกล่อง
อยู่ในกล่องแล้วก็ลอยตามทะเล
พอเรารวบรวม experiment แบบนั้นครั้งแรกอะค่ะเราเอาไปให้อาจารย์ดูอย่างเงี้ยหรอ
อืม เราก็ไปให้อาจารย์ดูเขาก็เฮ้ยเออโอเคแบบว่าดูมีอะไรมากขึ้นดูแบบว่าเออแบบน่าจะมาถูกทางแล้วอะไร
เอยอันงานไหนที่แพลได้เหมือนเข้า museum หรือเข้าอะไรเป็นครั้งแรกอะค่ะ
ตอนเรียนจบอ่ะก็คืออาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยให้เอางานพวกเนี้ยลองไป propose ดูแกลเลอรี่โน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ที่เมลเบิร์นหมดเลย
อ๋อที่เมลเบิร์นหมดเลย ได้ไหม
ตอนแรกก็คือเงียบมากไม่ได้ <laughs> เขาก็เรียกไปคุยเป็น10ที่เลยคือเดินเข้าไปเริ่มถือ iPad เล็กๆเข้าไปแล้วก็แบบเปิดนี่นะคะฉันชื่อกวิตาค่ะมีงานไม่มีใครติดต่อมาเป็นแบบ9เดือนอะไรแต่ก็คือ
อ๋อ ต่อมา
keep in touch กับ2คนที่เขาเงียบมากตอนนั้นก็คือแบบไป present แล้วเขาก็นั่งแบบเดี๋ยวติดต่อกลับไปแล้วประมาณอาทิตย์ต่อมาเขาก็ส่งอีเมลกลับมาโอเคเดี๋ยวเรา
อืม
keep in touch นะโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แล้วก็ keep in touch
แล้วก็ keep in touch เขาบอกเดี๋ยวเขาจะแบบติดตามผลงานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอเคระหว่างนั้นแล้วก็ทำอะไรลงเว็บไซต์แล้วก็ไปสมัครที่ต้องจ่ายอ่ะคือแบบไปเช่าที่อ่ะ
เอางานที่ทำมาจากมหาลัยไปโชว์
เป็นงาน มีงานใหม่ด้วยก็คือแบบว่าระหว่างนั้นก็เออทำงานใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คือแบบเช่าที่ทำทุกอย่างเองอ่ะแล้วก็ไม่มีใครมา <laughs> แต่ก็
ไม่เป็นไรเราขายได้บ้างปะ
ไม่เอา ไม่ได้เลยถ้าขายงานไม่ได้เลยจนแบบ4 ปีอะ
เริ่มรู้สึกท้อแท้เมื่อปีไหนที่แบบเอ๊ะหรือว่าฉันมีไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเอ๊ะหรือว่าฉันเลยเหรอ
ไม่เคยจนกระทั่งปีต่อมาเขาก็แบบเห็นว่าเราไปเช่าที่ตรงนู้นตรงนี้ตามมุมหลืบต่างๆของเมลเบิร์นใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็แบบกวิตาอยู่แบบว่ามีงานอะไรใหม่ๆบ้างไหมอะไรอย่างนี้เออเราก็บอกว่ามีค่ะจริงๆไม่มีเลยเขาก็บอกว่าเออมันมีศิลปินคนนึงนะ
เออ
cancel แบบว่า cancel เออมันก็เลยมีสล็อตว่าง
ว้าย
ใช
แล้วไงต่อ
่เราก็เลยแบบว่ามีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันจะส่งให้เลย
เขาเรียกว่าเราอะเด่นด้านเอาตัวเราเองอะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะว่าเราอยาก represent ความ
อ่าไม่ใช่อย่างอื่น
feminine อะไรบางอย่างด้วยปะ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็เป็นโร
ก็คือถ้าถามว่า Kawita คือเนี่ยเป็น speak out สำหรับผู้หญิง
ผู้หญิงก็คือมันก็จะเป็นแบบว่ามันจะมีทั้งแบบงานในบ้านแล้วก็งานใน
อ่า
industry ต่าง
อ่ะแล้วงานนั้นปุ๊บพอไปโชว์หนึ่งงานเลยเหรอคะ
ๆหนึ่งงานถ้วนได้มา500เหรียญดีใจมาก
ปุ๊บ อยู่ก่อนไหนความรู้สึกพอโชว์ปุ๊บกี่วันถึงขายได้เลย
เออเออ ไม่อันเนี้ยคือเป็นงานชิ้นแรกที่มีคนให้เงินให้เงินทำเป็น museum ให้เงิน
แต่เป็นแกลเลอรี่ให้เงินหรือใครให้เงิน ตั้งแต่วันนั้น500 ดอลลาร์หลังจากนั้นปุ๊บคนให้ความสนใจเลยไหมคะชีวิตเปลี่ยน
ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเพราะว่าทำที่ CCP พอ CCP ปุ๊บอะมันก็มี curator ที่ไทยก็คือมาเห็นงานที่ออสเตรเลียก็คือซึ่งเป็น
ว้าว
curator ของ BACC เขาก็เลยเริ่มเอามาแสดงที่ BACC
ไออันใหม่อ่ะนอกจากจะเป็นเครื่องต่างๆแล้วเราเห็นอันล่าสุดที่เริ่มมีความเป็น AI ความทรมานตนอธิบายคอนเซปต์งานนี้ให้หน่อย
ใช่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  คือไอเดียเนี้ยมันชื่อว่า Machine Ghost in a Human Shell พูดง่ายๆก็คือเป็น feel แบบร่างทรง
อืม
เป็นแบบเหมือนวิญญาณอื่นๆที่แบบอยู่ในร่างกายของเรา เราก็อาจจะเป็นไซบอร์กโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ คือทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเฮ้ยเราอ่ะจริงๆแล้วเราอาจจะเป็น puppet มากกว่าที่เราคิด ซึ่ง puppet แบบว่าหุ่นเชิดสมัยก่อนอ่ะมันก็จะมีสายใช่ปะแต่อันเนี้ยพอเราอยู่ในยุคนี้มันก็จะเป็นสายที่เป็นไฟฟ้า
อืม
มันเรียกว่า electric muscle stimulation
อ่า
ซึ่งก็คือเอาไอ้ตัว
ตัวนั้นอะ
muscle เนี่ยมาติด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 ตามข้อใช่ตามกล้ามเนื้อ
ติดตามข้อ อ๋อ
เวลาที่เราเคลื่อนไหวอะกล้ามเนื้อมันก็จะ move เป็นโน้ตอะหมายถึงว่าสมมติว่าเราจะไปหยิบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาจจะเป็นกล้ามนี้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 แบบว่าเล่นเป็นโน้ตอะเพื่อให้เราทำเสียงนั้น
อ่าฮะแต่ว่าถ้าเราทำตัวสบายๆมันก็ไปเองเลยใช่ไหมคะ
มันไปเองแล้วจริงๆถ้าเราฝืนมันก็แรง
มันก็ช็อต
แบบที่มันก็แบบที่เราก็ไม่สามารถ control ได้ขนาดนั้นหรือถ้าเราจะฝืนมันก็จะแอบเจ็บมากๆนิดนึง
อ๋อ อ่าแต่สิ่งที่แพลวทำแน่นอนก็คือ
ใช่ ก็คือแพรต้องฝืน
เลิศนะ
คือแพรอะแพรรู้สึกว่าแพรอยากทำ battle อะเหมือนเป็นแบบ
โปรเจกต์นี้ค่ะฝืน
เออ
for the sake of art ฝืน
ใช่ฝืน มันเหมือนเป็นการต่อสู้ของสองคนในร่างเราใช่ปะร่างหนึ่งที่เป็นร่าง
โอ้ย
AI ให้เราตั้งคำถามกับความเป็นมนุษย์ของเราว่าเอ๊ะหรือฉันแบบไม่เหลือความเป็นมนุษย์แล้วหรือเปล่าโน่นนี่นั่นด้วย
เรารู้สึกว่าบางอันมันก็อันตรายเช่นอันที่อยู่ต้องดูดควันอะไรเข้าไปจริงๆอันนั้นแพลวหายใจควันเข้าไปปะ
อ่า แพลพ่นควันออกมาคือแพล reverse เอา
อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้และเล่าถึง incident แบบ accident เออ
ที่เป็น accident ใช่ปะจริงๆมีหลายอันมากคือ accident เกิดแบบหลายรอบมากแต่ว่า accident ที่โหดสุดอะน่าจะเป็นงานที่แบบพยายามจะขนผ้าจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเชือกขาด <laughs> ก็คือแบบมันเป็น homemade มากอะงานอะแล้วมันก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องแบบมีสลงสลิงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
ปีแรกคือเดินตรงๆไม่ได้บ้านหมุนอะทรมานมากคืออย่างตอนเนี้ยไม่เป็นแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆจะรู้สึกว่าตัวเองเป็น
อ่ะตอนนี้เราอยู่ห้องแพลวทั้งทีเดี๋ยวไปค้นดูสเก็ตตั้งแต่เด็กๆกันเขาเริ่มชอบ art หรืองาน abstract มีสเก็ตเล่นๆบ้างในลิ้นชักไปเปิดเล่นดูได้ปะโอ้ยเราจำอันนี้ได้ตั้งแต่เด็กๆเออมันหนักมากเลยเนาะแล้วมันเท่มากเลยนี่ไงคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นพอ
ได้ ใช่ปะ ใช่ ปะ
stick นี่มันต้องใช้ engineer เยอะเหมือนกันนะงานพวกเนี้ย
ใช่
นี่ทำเองเหรอทอเองเลยเหรอ
พอใช่ ใช
อุ้ยสวย่มากเหมือนกันนะเนี่ย
นี่คือตอนเรียน foundation ที่เขาแบบว่าให้วาดจิวเวลรี่ให้ออกแบบจิวเวลรี่อะไรอย่าง
อื ม โหนี่คือ
นี้
skill คนบอกว่าวาดรูปไม่เป็นเหรอคะ
ไม่เป็นคือจริงอันนี้คือแบบ
นี่ไม่เป็นยังไงหรอนี่มันคือภาพวาดยังไงเนี่ย
เป็น ก็มันไม่ มันไม่ special อ่ะมันก็ใครๆก็ทำได้ป่ อันนี้น่าจะวาดได้สี ink ใช่
โหดีเหมือนกันนะ การที่เรามีพื้นฐาน art ในแบบหลาย
ในหลายๆแบบใช
ๆแบบ แล้วเราก็มาป่ระยุกต์ด้วยกันหมดเลย
ใช่ จริงๆ งานที่ชอบที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นงาน performance ที่เกี่ยวกับ textile นี่แหละ
อืม
ที่จะเกี่ยวกับการทอผ้า
และที่นั่งตรงนี้ส่วนใหญ่เอาไว้ทำอะไร
ตัดต่องาน
ตัดเองเลยเหรอ
ตัดเองแสงเสียงเอง
ไหนแอบเปิดให้ดูได้ปะ
ได้
เฮ
ก็คือ้ตัดเองทำทุกอย่างเองทำเว็บเองค่ะ
ย ทำเว็บเองด้วย
ใช่ อย่างอันเนี้ยเป็น performance ที่ออสเตรเลีย เหมือน AI สองตัวแบบว่าคุยกัน แล้วเราก็คือต้องแบบว่าเลือกตัดสินใจว่าเราจะตัดสินใจตามคนนี้หรือคนนี้ ให้ดู exhibition อันนี้คือที่คือแพรอ่ะเป็นคนที่ชอบ site specific มาก
อืม
คือมันจะมีความเป็นแบบไปลงอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยมันก็จะมีความป่าใช่ปะก็คือเอาจอวิดีโออะไปแบบ
ค่ะ ไปอยู่ในป่า
install ในป่าจริงๆ
แล้วก็ถ่ายอีกที
ใช่ ความพิเศษของอันนี้คืออะไรรู้ป่ะ คือเขาว่ากันว่ามันเป็นอ่างอาบน้ำที่นโปเลียนอะใช้อาบ
อืม
แต่ทำมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมัน contrast กันหมดเลยกับความแบบผู้หญิงเอเชียแบบงะแบบสิ่งที่มันมองไม่เห็น
อืม
labor ที่มองไม่เห็นความเป็นผู้หญิงด้วยกับความยิ่งใหญ่ของนโปเลียนอะนึกออกปะที่มันทับซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 เท่มากอะแพลวฝากอะไรหน่อยถ้าเกิดคนที่อยากเป็นแบบแพลว
แพรคิดว่าสมมติว่าแบบชอบงานศิลปะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนอะไรเงี้ยก็อย่างที่คุยกับเนก็คือแบบ
อืม
brainstorm ว่าแบบเฮ้ยเราจะมี
อืม
path ไปตรงไหนได้บ้าง มันมี possibility ไหนหรือว่าจริงๆ
อืม
ถ้าเราคิดไม่ออกอ่ะก็คือหาคนที่เป็นไอดอลเราอ่ะแล้วก็แบบว่า
track down อืม ดี
track down เลย
ดี
แล้วก็พยายามให้มันไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแพรรู้สึกว่าแพรต้องข้ามความเป็นตัวเองก่อนคือจริงๆทุกวันนี้แพรก็ว่าแพรก็เป็นคนเรียบร้อยประมาณนึงแต่แพรเป็นคนขี้กลัวเมื่อก่อนแต่แพรรู้สึกว่าแพรต้องก้าวข้ามความกลัวเหล่านั้นอะไรเงี้ยไม่ว่าจะลองทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเราก้าวข้ามแล้วเราก็แบบลองทำสิ่งที่เราไม่
อืม อืม
comfortable ที่จะทำแต่แพรว่าทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม งั้นโอเคนะ
มัน โอเคมันเป็นไปได้
อืมอืม
แล้วมันก็เป็น process ของการคิดไปด้วยทำไปด้วย เพื่อให้เจอพวก accident ต่างๆ พวก mistake ที่จะเกิดขึ้น
โอ้ชอบ
เออแล้วมันก็จะกลายเป็นความแบบ
Mistake create new idea
ใช่ new idea แล้วมันก็จะแบบเฮ้ยเออมันเป็นอย่างนี้ได้นี่หว่า แล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่แบบ
อืม
original
ชอบมาก วันนี้เป็นแรงบันดาลใจมาก thank you ครับ
ขอบคุณค่ะ